The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกมีอาชีพเป็นนางพยาบาลดูแลคนไข้ แต่ลืมดูแลคนในกระจก ได้พบรักและแต่งงานกับสามีชาวไทย และก็มีบุตรชายด้วยกันสองคน แต่คนที่สองชิงไปละโลกไปปรโลกก่อนกำหนดคลอดสองอาทิตย์ค่ะ คุณหมอบอกว่าเขาน่ะแข็งแรงสมบูรณ์ อาการก็ครบสามสิบสอง แต่ hyper เกินขีดปกติ ขณะอยู่ในครรภ์มารดายังดิ้นแรงมาก ก่อให้เกิดสภาวะสายสะดือ <laughs> สายสะดือพันตัว อืมพอเอ็กซ์ไซส์มาก hyper สายสะดืออะไรพันตัวทำให้ขาดออกซิเจนเสียชีวิตในครรภ์ เพราะนั้นขอบอกเขาบอกใครจะไปเกิดใหม่นี่นะ เวลาอยู่ในครรภ์มารดาให้นิ่งๆเฉยๆถ้าเต้นมากก็เดี๋ยว นี่มันพันตัว นี่จนขาดออกซิเจนเสียชีวิต จึงเหลือลูกชายคนโตเพียงคนเดียว อืมนี่เห็นไหม hyper จนตัวตายเนี่ย <laughs> และลูกชายคนนี้เองคือรหัสแห่งความทุกข์ทรมานของลูก มาจนทุกวันนี้ค่ะ ตอนเล็กๆลูกชายคนนี้เนี่ยก็เป็นเด็กที่น่ารัก มีเมตตา แต่เซนมาก เซนซิทีฟมาก พอทราบว่าจะมีน้องเนี่ย เขาจะเข้ามาคุยกับน้อง ซึ่งอยู่ในท้อง ว่า น้องเอ๋ย พี่เนี่ย love น้องนะ I love you หลายเด้อ จากพี่ชายถึงน้อง แต่เมื่อทราบว่าน้องไม่สามารถลืมตามาดูโลกได้อีกแล้ว เขาสะเทือนใจมาก จากที่เคยเรียนได้เอแทบทุกวิชา ร่าเริงยังเป็นที่รักของคุณครู ยกมือตอบคำถามเสมอ ก็กลับเป็นเด็กที่เฉยเมย ไม่พูดกับครู ไม่เล่นกับเพื่อน จนต้องให้นักจิตวิทยามาบำบัด เขาจะสนิทกับพ่อมาก เมื่อเขาอายุได้สิบสี่ปี ลูกตัดสินใจแยกทางกับพ่อเขา อ้าวแล้วกัน แต่ความเห็นที่ไม่ตรงกันทางธุรกิจ ลูกชายต้องมาอยู่กับตัวลูกเพียงคนเดียว นับเป็นความเสียใจที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของเขา แต่คราวนี้เขากลับมีความคิดเป็นผู้ใหญ่เกินตัว พยายามทำตัวเป็น man of the house ชายที่ดูแลครอบครัว ปลอบลูกว่า แม่ แม่น่ะไม่โดดเดี่ยวเดียวดายนะ แม่ยังมีผมอยู่ทั้งคน และก็มีแมวอยู่ทั้งตัว ลูกชายและตัวลูกจะกลับมาเยี่ยมคุณยายที่เมืองไทยทุกปี เขาเคยบวชเณรและบวชพระที่วัดสุทัศน์ถึงสองครั้ง พอกลับไปอเมริกาเขาก็ได้ชักชวนเพื่อนฝรั่งไปวัดทำบุญและนั่งสมาธิเป็นประจำ ลูกชายนั้นเป็นเด็กเรียนเก่งและก็ชอบช่วยเหลือชุมชนอยู่เสมอ เช่นช่วยเข็นรถเสิร์ฟขนมน้ำผลไม้ให้แก่คนแก่ที่ สถานดูแลคนชรา ดังนั้นช่วงที่เรียนมัธยมปีสุดท้าย คอลเลจหลายแห่งถึงก็เขียนจดหมายมาชวนให้ลูกชายให้ไปเรียนด้วย เห็นไหมจ๊ะ คนดีที่โลกต้องการเห็นไหม โดยบอกว่าเด็กอย่างยูนี่หายาก ไม่ใช่เป็นหนอนหนังสืออย่างเดียว นี่ เห็นไหมจ๊ะ ไม่ได้เป็นหนอนหนังสืออย่างเดียว แต่ยังทำงานในสังคม ด้วย ดังนั้นขอเชิญมาเรียนกับเรา บางแห่งถึงขนาดจะมอบปริญญาตรีให้กับปริญญาโทพร้อมกันเลยให้สองใบเลย นี่ แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจเลือกเรียนคอลเลจที่ไม่ใหญ่โต แต่ว่าอยู่ใกล้บ้าน เขาให้เหตุผลว่า เพื่อที่เขาจะได้ อยู่ใกล้กับแม่ ระหว่างที่เข้าเรียนนั้น เขาก็เรียนอยู่ในขั้น Advanced คือเกินระดับชั้นของตัวเอง ในวิชาคณิตศาสตร์และการ honor เรียนเก่งในระดับชั้นเดียวกันในวิชาภาษาอังกฤษ ได้เป็นผู้ช่วย professor ติวเด็กที่เรียนไม่เก่ง ได้รับค่าจ้าง หกจุดห้า ดอลลาร์ต่อชั่วโมง แม้เป็นเงินที่ไม่มากแต่เขาและลูกก็ภูมิใจมากค่ะ เขามีความสามารถรอบด้านจริงๆนอกจากเก่งเรียนแล้วเขายังเก่งงานปั้นและดนตรีด้วย แต่สิ่งที่เขาหลงใหลมากที่สุดกลับกลายเป็นมายากล คลั่งไคล้นักมายากลชื่อดังอย่าง เดวิด คอปเปอร์ฟิลด์ เป็นสมาชิกแมจิกคลับตั้งแต่มัธยม พอเรียน college ซึ่งไม่มีชมรมมายากล เขาก็ไปเสนออาจารย์ แล้วก็ตั้งตนเป็นประธานชมรมมายากลคนแรก เขามักจะไปเล่นกลให้โรงพยาบาลเด็ก และถูกว่าจ้างไปเล่นในงานเลี้ยงวันเกิด ระหว่างพักการประชุมของนักธุรกิจและยังคงไปเล่นในลิงคอล์น เซ็นเตอร์ ซึ่งถือเป็นเวทีที่มีระดับสำหรับวงการแสดงทีเดียว <laughs> การที่เขาเป็นประธานชมรมมายากล จึงทำให้มีโอกาสพบปะนี่นี่นี่นักมายากลดังๆหลายครั้ง รวมทั้งได้รับการฝึกฝนเทคนิคและมีอุปกรณ์มายากลเพิ่มขึ้นมากมาย จนวันหนึ่งได้รู้จักกับประธานใหญ่ ซี อี โอ ของสมาคมมายากลชื่อดังแห่งหนึ่งซึ่งมีสมาชิกทั่วโลก สมาคมนี้จะมอบรางวัลให้นักมายากลที่ชนะการแข่งขันต่างๆทั่วโลก คล้ายรางวัลออสการ์ ออสการ์มายากลอย่างเงี้ย เปิดรับสมัครสมาชิกและขายอุปกรณ์สำหรับการเล่นกล ทางอินเทอร์เน็ต ในระยะลูกลูกทำงานหนักมากเราสองคนแม่ลูกก็ไม่ค่อยจะได้พบกันจะใช้วิธีคุยทางโทรศัพท์เป็นส่วนใหญ่ เมื่อทำประธานใหญ่ ซี อี โอ ของสมาคม ทราบว่าลูกชายของลูกไม่มีพ่อ เขาจึงได้เรียกลูกชายว่า son my son และบอกว่าเอางี้แล้วกันฉันจะเป็นพ่อของเธอเอง ฉันจะปั้นให้เธอเป็นนักมายากลมืออาชีพ ระดับโลก นักมายากลดังๆฉันปลุกปั้นมาหมดทั้งนั้นแหละ แล้วเขาก็ชวนลูกชายลูกไปอยู่ด้วย แล้วเขาก็ออกจากบ้านไป พร้อมกับกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆบอกว่าจะไปแสดงมายากลที่ฮ่องกงหนึ่งอาทิตย์ พอครบอาทิตย์ก็โทรมาบอกว่าจะไปต่อที่เกาหลีใต้อีกหนึ่งอาทิตย์ ต่อมาก็ส่งข้อความบอกว่าจะอยู่ที่ลาสเวกัสแล้ว ทำงานอยู่ที่นั่นคงนานหน่อยกว่าจะได้กลับมาเยี่ยมแม่ แล้วก็ไม่บอกที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ให้ลูกเลย ตอนนี้ข่าวคราวเงียบหายไปกว่าสามปีแล้ว ลูกต้องอยู่แบบห่วงหา และเดียวดาย อยากจะฝากคำพูดไปถึงเขาเหลือเกิน อยากฝากครูผู้ใหญ่ช่วยบอกหน่อย ว่าตอนนี้แม่น่ะเดียวดายแล้วนะ ลูกของแม่ทั้งคนหายไปไหน ทำไมลูกจึงปล่อยให้แม่โดดเดียวเดียวดายและลูกแม่ ครั้งสุดท้ายที่ลูกได้ยินเสียงลูกชายคือเมื่อต้นปีสองห้าสี่แปด โอ้สองปีแล้วเนาะ ตอนที่คุณแม่ลูกถึงแก่กรรมค่ะ เขาฝากข้อความเสียงทางโทรศัพท์ว่าเขาเสียใจ อืม Please tell everyone I send my love และไม่ได้ติดต่อใครอีกเลย เป็นความลับที่ดำมืดว่าเขากำลังเล่นมายากลหรือกำลังหลงกลอะไรอยู่หรือเปล่า ลูกขอฝากหลวงพ่อช่วยคุ้มครองด้วยนะเจ้าค่ะ คุณแม่ลูกมีชีวิตที่ลำบากต้องเลี้ยงลูกสาวคนเดียวของท่านแต่ไม่มีสามีช่วยเหลือ บางครั้งท่านก็อารมณ์ร้ายหงุดหงิดใส่ลูกแต่จะสอนลูกเสมอว่าไม่ให้โกรธพ่อ มันเป็นเวรกรรมของเรา คุณแม่จะชอบสร้างพระองค์ใหญ่ๆถวายวัดเสมอ สองปีก่อนเสียชีวิตลูกได้ติด DMC ให้ท่าน ท่านจะฟังหลวงพ่อเทศมาก <laughs> แม้จะหูไม่ค่อยจะดียังพยายามจ้องตรงหน้าจอเพื่อได้ยินเสียงหลวงพ่อค่ะ คุณแม่ท่านมีโรคมากทั้งเบาหวานหัวใจความดันและคอเลสเตอรอลสูง วันหนึ่งขณะที่ท่านกำลังเดินไปคุยกับเพื่อนท่านก็เป็นลมทรุดลงไปเฉยๆส่งโรงพยาบาลไม่ทันยังเสียชีวิตค่ะ นี่ความตายไม่มีนิมิตหมายเลย คุณพ่อของลูกเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ และก็เป็นญาติห่างๆของคุณแม่ ท่านทั้งสองแยกทางกันก่อนที่ลูกจะเกิดเสียอีก จึงไม่มีโอกาสเห็นหน้าท่าน กระทั่งม สี่ ลูกเรียนหนังสือเก่งจนได้ลงในนิตยสาร เพื่อที่ทำงานพ่อเห็นรูปลูกแล้วเอะใจว่าเอ๊ะ หน้าคล้ายพ่อ และนามสกุลเดียวกัน จึงไม่บอกพ่อ พ่อของลูกก็ตามหา จนพบ หลังจากนั้นจะคอยดักให้รางวัลเวลาลูกสอบได้คะแนนดีเสมอ ตอนนั้นลูกก็ยังไม่รู้สึกผูกพันอะไรกับท่าน กระทั่งมาอยู่อเมริกาและมีโอกาสฟังธรรมจากหลวงพ่อทัตตชีโวเรื่องพระคุณพ่อ ท่านถามว่า พ่อที่ไม่ได้เลี้ยงดูลูกมาเนี่ยมีพระคุณหรือไม่ แล้วก็ได้รับคำตอบว่าแม้พ่อจะไม่เลี้ยงก็มีพระคุณอย่างมาก เพราะท่านได้ให้กายหยาบแก่เราไว้ใช้สร้างบารมี ทำให้ลูกเข้าใจแล้วก็กลับมา รักพ่ออย่างสุดหัวใจเลยค่ะ ป้าน่ะเป็นคนใจดีชอบทำบุญ ท่านรักและตามใจลูกมาก ยามที่ลูกถูกคุณแม่ดุคุณป้าก็จะมาปรามแล้วก็ว่าคุณแม่ทันที ท่านแข็งแรงมาตลอด จนในวันหนึ่งของเมื่อสิบปีที่แล้วสุนัขที่ท่านเลี้ยงกัด กัดกันอย่างเอาเป็นเอาตาย <laughs> ระวังนะ สุนัขเนี่ย ทำให้ท่านต้องเข้าไปหย่าศึก แต่กลับโดน ตัวหนึ่งลอบกัด มันมางับเข้าที่แขนเต็มเขี้ยว หลานก็จะพาไปหาหมอแต่ท่านบอกว่า หมาของตูดีไม่เป็นบ้าอะไรหรอก แต่แผลนั้นกลับอักเสบขึ้นทุกวันคืน จึงตัดสินใจไปโรงพยาบาลแล้วหมอก็บอกว่าเชื้อสุนัขบ้าได้เข้าเส้นเสียแล้ว ก่อนเสียชีวิตท่านฝันว่าได้เข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เห็นแต่คนแต่งตัวสวยๆมีเรือนโบราณ กำลังออกร้านมีของกินมากมาย และได้ยินเสียงใครคนหนึ่งบอกว่าเมื่อไหร่จะมาอยู่ด้วยกัน ต่อมาไม่นานท่านก็เสียชีวิต เพราะนั้นใครเลี้ยงสุนัขเอามาอุ้มเอิ่มจนกระทั่งมันพิการจะเดินไม่ได้แล้ว พึงระวังให้ดีนะ คำถามเหตุใดลูกชายคนที่สองเสียชีวิตตั้งแต่ในท้อง ตายแล้วไปไหนลูกจะติดวิบากกรรมอะไรในการเสียชีวิตของเขาหรือไม่ และจะแก้ไขอย่างไรคะ เขาได้รับบุญสร้างพระและทุกๆบุญหรือไม่คะ เหตุใดลูกชายคนโตจึงเรียนเก่งมีความสามารถหลายด้านนั่งธรรมะก็ได้ดี ชอบช่วยเหลือสังคมและก็มีความกตัญญู ก่อนหน้าที่จะเจอประธานใหญ่ เขามีแฟนซึ่งทำให้ลูกชายกลายเป็นคนดื้อรั้น มีผลการเรียนตกต่ำถึงกับซ้ำชั้น เขาทำบุพกรรมใดร่วมกันมากับแฟนคะ และเหตุใดลูกชายคนโตจึงชอบและมีความสามารถด้านมายากล เมื่อเจอประธานใหญ่ก็ถูกชักชวนให้ไปอยู่ด้วย ตอนนี้ลูกชายมีความเป็นอยู่อย่างไร ทำไมถึงไม่ได้กลับ จะได้กลับมาหาลูกหรือไม่เมื่อไหร่ ลูกชายและประธานใหญ่ทำบุพกรรมใดร่วมกันมาจึงต้องมาเจอกันในชาตินี้ ลูกอยากให้ลูกชายได้มาช่วยงานพระพุทธศาสนา เป็นกัลยาณมิตรให้กับเพื่อนต่างชาติและบวชตลอดชีวิตที่วัดพระธรรมกาย เขาจะมีบุญได้ทำเช่นนั้นไหมคะ อาชีพมายากลถือเป็นสัมมาอาชีวะหรือไม่ ต่างจากการหลอกลวงไหม และเป็นสายหนึ่งของวิชาวิทยาธรไหมคะ และจะมีผลต่อปรโลกอย่างไร แก้ไขได้อย่างไร หากเล่นเพื่อความบันเทิงเฉยๆจะบาปไหมคะ ฟังแล้วหยองกันนะ ทำไมคุณแม่จึงมีชีวิตที่ลำบากต้องเลี้ยงลูกสาวอยู่คนเดียว เหตุใดท่านจึงเป็นลมเสียชีวิตกระทันหัน เวลาพวกมายากลเขาเจอกันก็จะคุยกันแต่เรื่องมายากลเนี่ย คุย มีคตินิมิตอย่างไรตอนนี้อยู่ไหน ลูกบอกต่อหน้ารูปแม่ท่านไปหาไปมหาธรรมกายเจดีย์ซึ่งมีองค์พระและเสาแก้วของท่านด้วยถ้ารับทราบและทำตามหรือเปล่าคะ คุณแม่ได้รับบุญต่างๆที่อุทิศไปให้หรือไม่ สั่งดีอะไรถึงลูกบ้างคะ เหตุใดลูกจึงจากคุณพ่อตั้งแต่เกิดแต่มาพบในภายหลัง ลูกชายเคยเล่าว่านั่งสมาธิได้คุยกับคุณตาเพราะเห็นคุณตา เหมือนในรูป และคุณตาฝากขอโทษคุณแม่ด้วยนะจริงหรือเปล่าคะ ตอนนี้คุณพ่อของลูกอยู่ไหนยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าท่านได้รับบุญสร้างพระและบุญอื่นๆไหมคะ ลูกกับคุณป้าทำบุพกรรมใดร่วมกันมา ตอนเล็กๆท่านยังรักและเลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดี เหตุใดคุณป้าจึงเสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้า สถานที่ที่ป้าฝันเห็นคือที่ไหนมีจริงหรือไม่คุณป้าตายแล้วเป็นไหน บุญสร้างพระเสาแก้วและทุกๆบุญช่วยท่านได้อย่างไรบ้าง ท่านสั่งดีถึงลูกบ้างไหมคะ คุณยายลูกเป็นคนใจดีชอบทำบุญนั่งสมาธิถืออุโบสถศีลเสียชีวิตเมื่อสามสิบปีที่แล้ว ขณะนี้อยู่ที่ไหนได้รับบุญที่ลูกสร้างพระให้ท่านและบุญอื่นๆหรือไม่มีข้อความอะไรฝากถึงลูกไหมคะ ลูกทำบุญกับวัดพระธรรมกายแต่ก็ทำนุบำรุงวัดอื่นๆด้วยเป็นอย่างดี จะทำให้มีสายบุญกับดุสิตบุรีบงเป็นพิเศษน้อยลงไหมคะ ลูกสามีและลูกชายมีบุพกรรมร่วมกันอย่างไร จึงได้เกิดมาเจอกันในชาตินี้ พุทธันดรที่ผ่านมาเราทั้งสาม สร้างบารมีกับหมู่คณะ มาอย่างไรมีมีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรมคะ หลับตา ฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจา ลูกชายคนที่สองเสียชีวิตในท้องเพราะ กรรมในอดีตเคยทำแท้ง โดยให้แฟนที่ตัวทำให้เขาท้องและให้ไปทำแท้ง มารวมกับกรรมที่เคยแกล้งลูกสุนัข โดยเชือกผูกคอแล้วก็ลาก ลากมันไปแขวนคอกับต้นไม้ โดยให้มันยืนเขย่งสองขา นึกออกไหมจ๊ะให้มันเขย่งสองขาเพื่อจะหัดให้มันยืนสองขา แต่เชือกเนี่ยไม่เป็นใจ ไปรัดคอมันจนตายเนี่ย มารวมส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่แล้วก็ตายในท้องมาหลายรอบแล้ว ล่าสุดได้ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วไม่อาจจะรับบุญได้จ้ะ ตัวลูกเองก็ไม่ได้มีวิบากกรรมอะไรกับการตายของเขาเพราะเป็นกรรมส่วนตัวของเขาจ้ะ ลูกชายคนโตเรียนเก่งและมีความสามารถหลายด้าน นั่งธรรมะก็ได้ดีชอบช่วยเหลือสังคมและก็มีความกตัญญูเพราะ เป็นนิสัยที่เขาสั่งสมมาหลายชาติโดยมีบุญที่ได้คบบัณฑิตติดตัวมา ส่งผลจ้ะ แต่เขาก็มีกรรมคบคนพาลด้วย ดังนั้นเมื่อกรรมคบคนพาลส่งผลก็จะกลายเป็นคนตรงกันข้ามกันจ้ะ ก่อนหน้าที่จะเจอประธานใหญ่เขาเคยมีแฟน ซึ่ง ทำให้ลูกชายเป็นคนดื้อรั้นและก็มีผลการเรียนตกต่ำนั้น ก็เพราะกรรมคบคนพาล ของทั้งสองคนเลยทั้งแฟนกันด้วย ที่ติดมาจากในอดีต มาส่งผล ให้ชีวิตตกต่ำจ้ะดึงดูดเข้าหากัน โดยเคยเป็นแฟนกันมาก่อนในอดีตแล้วก็ชวนกันเที่ยวเตร่เฮฮาสัมมาเลเทเมาเอาแต่เที่ยวเล่น จนทำให้ชีวิตตกต่ำคล้ายๆกันในปัจจุบันในชาตินี้ ลูกชายคนโตชอบและมีความสามารถด้านมายากล เมื่อเจอท่านประธานใหญ่ได้ถูกชักชวนให้ไปอยู่ด้วยนั้น ก็เพราะในอดีตลูกชายคนโต ได้ไปเป็นศิษย์เรียนมายากลกับท่านประธานใหญ่ท่านนี้แหละ ผังนี้ก็ติดตัวมา ท่านประธานใหญ่อาจารย์ใหญ่ท่านนั้นก็มาเป็นประธานใหญ่ในชาตินี้ และตัวในฐานะเป็นศิษย์ก็มาเป็นศิษย์ในชาตินี้ด้วย มาเจอกันชาตินี้ก็เลยคุ้นเคยกัน แล้วก็ได้ศึกษากับ ประธานใหญ่ท่านนี้แบบเดิมเลยจ้ะ แบบเดิมๆลูกชายก็ยังมีชีวิตอยู่ กำลังตั้งใจที่จะเป็นนักมายากลที่มีชื่อเสียงให้ได้ และตั้งใจไว้ว่าตราบใดแต่ตัวเองยังไม่มีชื่อเสียงก็จะไม่ยอมกลับมาหาแม่เป็นเด็ดขาด จะไม่กลับมาให้แม่เจอ นี่แหละจ้ะ เขามีสายบุญอยู่กับหมู่คณะและมีผังที่เคยช่วยงานพุทธศาสนาอยู่บ้าง ให้ตัวโลกอธิษฐานจิตทุกครั้งที่ทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาบ่อยๆ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาจ้ะ แต่ว่าเขามีบุญบวชช่วงสั้น จะให้บวชยาวต้องใช้กำลังใจสูง แต่เขามีความสนุกเหมือนไปเจอท่าน ซี อี โอ นี่แหละ อาชีพมายากลก็ยังไม่จัดว่าเป็นสัมมาอาชีวะที่สมบูรณ์ แม้ว่าจะเล่นเพื่อความบันเทิงให้คนดูก็ตาม แต่กระแสแห่งความคิดของผู้เล่น ก็จะวนเวียนอยู่ว่า จะหลอกคนให้ทึ่งได้อย่างแนบเนียนอย่างไร จะหลอกกันวันๆก็จะคิดหาเรื่องใหม่ๆหลอกไม่ให้ซ้ำกัน อย่างไรให้แนบเนียน มันก็ทำให้ใจนี่ไม่ค่อยจะใส แต่ก็ไม่ถึงกับหมอง ซึ่งถ้าตายไปยังมากก็ไปในป่าหิมพานต์ ชั้นจาตุมหาราชิกา แล้วต่างก็มาแสดงแข่งกัน มาโชว์กันเลยเนี่ย นี่ เพราะเป็นสายหนึ่งของวิทยาธร และถือแต่ว่าถือว่าเป็นวิทยาธรระดับล่าง ระดับล่าง ระดับชั้นอนุบาล จะแก้ไขก็ต้องหักดิบเลิกเล่นเด็ดขาดแล้วไปหาอาชีพอื่นที่เป็นสัมมาชีวะสมบูรณ์ก็จะดีกว่าจ้ะ คุณแม่มีชีวิตลำบากต้องเลี้ยงลูกสาวอยู่ตัวคนเดียวเพราะ กำเนิดอดีตสมัยที่เป็นเด็กผู้ชายที่เป็นผู้ชายก็เคยทิ้งลูก ให้ภรรยาดูแลโดยไม่ค่อยได้มาสนใจมาส่งผลจ้ะ เป็นภาพในอดีตของคุณแม่จ้ะอีกทั้งท่านทำทานมาระดับหนึ่งซึ่งไม่มากนัก เป็นลมเสียชีวิตกันทันนั้นเพราะท่านหมดอายุไขจ้ะ หมดเวลาหมดอายุไขกำลังแข็งแรงนี่นะเดินเดินเดิน อ่ะ ตายเป็นลมลมตาย มีคตินิมิตใสระดับหนึ่ง ตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดาสายยักษ์สวยหรือยักษ์ไฮโซ ไม่มีเขี้ยวงอกออกมาเว้นแต่เมื่อเวลาโกรธเท่านั้นแหละจ้ะ ถ้าไม่ได้มามหาธรรมกายเจดีย์ แต่ก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้ะ ท่านฝากอนุโมทนาขอบคุณที่ลูกอุทิศบุญไปให้ ท่านมีความสุขสบายดีจ้ะ ตัวลูกเองจากคุณพ่อมาตั้งแต่เด็ก และมาพบกันในภายหลังพระ ตัวลูกมีกรรมคล้ายคุณแม่แต่ว่าเบาบางกว่า โดยชาติหนึ่งสมัยเป็นผู้ชายได้เคยทิ้งภรรยาและลูกเอาไว้ เป็นภาพในอดีตของลูก แต่เพราะกรรมเบาบางกว่าจึงมาพบท่านตอนโต และท่านก็เคยช่วยดูแลช่วยเหลืออยู่บ้างจ้ะ ลูกชายเล่าให้ฟังว่าเคยนั่งสมาธิได้คุยกับคุณตานั้นก็เป็นความคิดแบบเด็กๆที่จินตนาการไป เพราะอยากจะปลอบโยนแม่จ้ะ ตอนนี้คุณพ่อตอนนี้คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วก็ไปอยู่ยมโลกของมหานรกขุมห้าก่อน โดยวิบากกรรมสุรากำลังถูกเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ มีความทุกข์ทรมานมาก ได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมา ท่านบอกอยากพ้นทุกข์เหลือเกิน ให้ทำบุญอุทิศไปให้ท่านอีกบ่อยๆจ้ะ ตัวลูกคุณป้ารักและผูกพันกันโดยเฉพาะตอนเล็กๆที่เลี้ยงดูตัวลูกอย่างดีนั้นเพราะ เคยเป็นญาติและเคยเกื้อกูลกันมาในอดีตจ้า ชาตินี้มาเจอกันก็มาเกื้อกูลกันต่อจ้า คุณป้าเสียชีวิตด้วยพิษสุนัขบ้าเพราะในอดีต ท่านเคยวางยาเบื่อสุนัขตายมาแล้วหลายตัวเพราะมันมาถ่ายเลอะเทอะแถวบริเวณหน้าบ้านตนเอง บางครั้งมันก็มากัดลูกหลานบริวารของตนเอง จึงทำให้ท่านมีความโกรธโกรธได้วางยาเบื่อดังกล่าว วิบากกรรมเหล่านี้มารวมส่งผลจ้ะ ก่อนตายท่านก็ฝันเห็นเป็นคตินิมิตว่าท่านจะได้ไปเกิดเป็นภูมิเทวาชั้นดี และท่านก็ได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้ ทำให้ท่านมีความสุขดี ได้เป็นหัวหน้ามีบริวารลูกน้องจ้ะ เป็นภูมิเทวาชั้นดี ท่านฝากอนุโมทนาขอบคุณที่ลูกอุทิศบุญไปให้ท่านจ้า คุณยายลูกเป็นคนใจดีชอบทำบุญนั่งสมาธิถืออุโบสถศีล แต่เสียชีวิตเมื่อสามสิบปีที่แล้ว ตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดาสุดสวยมีวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟสสอง ด้วยบุญที่ท่านทำไว้ในพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอตลอดชีวิต ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วทำให้ท่านยิ่งมีทิพยสมบัติและความสุขเพิ่มขึ้นจ้ะ ท่านฝากอนุโมทนาขอบคุณที่ลูกทำบุญอุทิศไปให้ท่าน ท่านได้รับแล้วแล้วก็มีความสุขสบายดีจ้า ตัวลูกทำบุญกับวัดพระธรรมกายและทำนุบำรุงวัดอื่นเป็นอย่างดีด้วยนั้นก็เป็นบุญของตัวลูกจ้ะ ส่วนจะได้ไปอยู่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษหรือไม่นั้นต้องขึ้นอยู่กับการผูกพัน กับมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์หนาแน่นหรือไม่ และก็ได้สั่งสมบุญทุกบุญกับหมู่คณะมากน้อยเพียงใดและมีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร ได้เข้าถึงดวงใสๆของพระใสๆหรือเปล่าดังนี้เป็นต้นจ้ะ ตัวลูกสามีลูกชายก็ได้เป็นกองเสบียงของหมู่คณะมา และทั้งพ่อแม่ลูกก็เคยสร้างบุญร่วมกันมาจึงได้มาเจอกันในชาตินี้จ้ะ พุทธนานที่ผ่านมาทั้งสามคนก็ได้มาเป็นกองเสบียงของหมู่คณะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิต ตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.